ถือเป็นอีกหนึ่งงานมอบรางวัลคุณภาพแห่งปี ที่หลายคนรอคอยสำหรับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ นักธุรกิจต้นแบบ ผู้สร้างแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจ The Best CEO Awards สองพันยี่สิบสาม ที่จัดโดยสหชมรมร่วมพัฒนา เครือข่ายองค์กรภาคีสื่อและประชาชน เพื่อมอบให้กับนักธุรกิจ นักบริหาร และเจ้าของแบรนด์ ที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจ และเป็นที่ยอมรับในระดับสากล และหนึ่งในนักธุรกิจนักบริหารที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัลดังกล่าวก็คือ คุณแพตตี้ กัญจน์พัสสร สีน้ำอ้อม ผู้พลิกชีวิตของตนเองจากช่างทำผมธรรมดา สู่การเป็นอาจารย์สอนออนไลน์ชื่อดัง ที่ได้สร้างใครหลายคนให้ประสบความสำเร็จมาแล้วนับไม่ถ้วน
ค่ะชื่ออาจารย์แพตตี้นางฟ้าออนไลน์นะคะ คุณกันพัฒสอนศรีน้ำอ้อมค่ะ โอ้ภูมิใจมากๆค่ะ รางวัลนี้ต้องบอกว่าเป็นรางวัลที่เราได้จากการพากเพียรจริง ๆ แล้วก็เราทำงานเนี่ย The Best CEO สองพันยี่สิบสาม เนี่ยค่ะทำมา สาม ปีแล้ว แล้วก็ส่งผลทำให้นักเรียนหรือลูกศิษย์ที่เดินตามเนี่ยค่ะได้ผลลัพธ์ยอดเยี่ยมด้วยนะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้กับทุกคนด้วยค่ะแทบไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าแค่คอร์สหลักราคาเท่ากับหมูกระทะเนี่ยจะทำให้เราพลิกชีวิตมีกำไรมียอดขายถึงหลักร้อยล้านเลย แล้วก็เปลี่ยนชีวิตจากคนธรรมดาธรรมดากลายเป็นนักธุรกิจที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมแบบนี้คอร์สเนี่ยค่ะถ้าย้อนกลับไปเมื่อ สาม ปีที่แล้วมันเรียนกันยากมากๆเลยค่ะ แต่ปัจจุบันมันจะมีวิชาหนึ่งที่อาจารย์แพตตี้เองก็สอนค่ะ ชื่อว่าวิชา เอ ไอ ค่ะ วันนี้ใครที่อยากจะเข้ามาขายของออนไลน์นะคะ ไม่ต้องกังวลใจค่ะ อายุเท่าไหร่ก็ทำได้นะคะ อาชีพอะไรก็ทำได้ การศึกษามีหรือเปล่าไม่รู้ไม่เกี่ยวค่ะ แต่ว่าวันนี้อาจารย์แพตตี้สอนค่ะ จะมี เอ ไอ ตัวหนึ่งจะช่วยทำให้ทุกคนทำงานได้ง่ายขึ้นค่ะ วันนี้ไม่ต้องตัดคลิปเป็น ไม่ต้องถ่ายรูปเป็น ขอแค่เรามีสินค้าหรือบริการนะคะ แล้วก็มาเรียนวิชา เอ ไอ ด้วยกัน เอาวิชานี้ไปใช้ในทุกๆแพลตฟอร์มในโซเชียลในเมืองไทยปัจจุบันค่ะ มันไม่ใช่ขายได้แค่เฉพาะเมืองไทยนะคะ ยังส่งออกถึงต่างประเทศได้ด้วยค่ะ คลาสเรียนของเราราคาหมูกระทะนะคะ ใครอยากมาเรียนแล้วมียอดขายปังๆ ไม่ว่าคุณทุกคนเนี่ยค่ะจะมีอาชีพอยู่แล้ว หรือมีธุรกิจที่ดีอยู่แล้วนะคะ เป็นข้าราชการอาจารย์แม่บ้านทำได้หมดเลยค่ะ อาจารย์แพตตี้เป็นผลลัพธ์เลยนะคะ จากวันนั้นที่เกิดปัญหาวิกฤตโควิดค่ะ พอมานั่งเรียนออนไลน์คอร์สเนี้ยนะคะ บอกกับตัวเองวันนั้นเลยค่ะว่าออนไลน์มันคือทางรอดจริงๆ และปัจจุบันมันไม่ใช่แค่ทางรอดนะคะ มันคือทางรุ่ง มันคือทางรวยค่ะ แพตตี้เชื่อว่าคนไทยหลายๆคนนะคะอยากได้รับโอกาสแต่ไม่รู้จะไปเอาโอกาสที่ไหนนะคะวันนี้ค่ะมีครูแพตตี้มีอาจารย์แพตตี้มาให้โอกาสกับทุกคนตรงนี้แล้วรางวัลนี้ค่ะการันตีแล้วค่ะว่าแพตตี้ผู้หญิงติดลบทำได้เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะคะย้ำค่ะออนไลน์ไม่ใช่ทางรอดแล้วแต่คือทางรุ่งและคือทางรวยปฏิเสธไม่ได้ด้วยค่ะว่าวันนี้คุณจะไม่เล่นออนไลน์จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับมือถือนะคะวันหนึ่งก็ต้องเข้ามายุ่งอยู่ดีนะคะแต่ถ้าไปยุ่งทีหลังเพื่อนก็อาจจะช้าตามเขาไม่ทันวันนี้เห็นข่าวนี้แล้วนะคะก็เริ่มต้นได้ค่ะนับหนึ่งใหม่ได้เลยค่ะออนไลน์เป็นทางรุ่งจริงๆบอกว่ามันเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะคะที่เราเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยรับเงินไปด้วยเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งเรียนให้จบหลักสูตรสี่ปีหกปีสิบสองปีไม่ต้องแล้วค่ะทำไปเรียนไปรับเงินไปอย่างอาจารย์แพตตี้เองนะคะในวันที่ตัดสินใจค่ะทำออนไลน์ไปด้วยเรียนไปด้วยใช้เวลาแค่สิบห้าวันรับกำไรวันนั้น สามหมื่นสองพัน เข้าไปแล้วนะคะแล้วก็ทำไปเรียนไปสามปีทุกวันนี้กำไรไปหลักหลายสิบล้านบาทแล้วค่ะทุกคนทำได้นะคะเพียงแค่มีครูที่ดีมีโอกาสที่ดีเข้ามาแล้วค่ะต้องเลือกค่ะวันนี้ไม่ใช่ว่าจะเลือกเรียนกับใครก็ได้นะคะแพตตี้แนะนำว่าควรจะเรียนกับคนที่เขาประสบความสำเร็จจริงๆแล้วนะคะวันนี้มีตัวอย่างให้เห็นแล้วค่ะ นี่เลยค่ะที่เห็นเนี่ยนะคะคอร์สเรียนออนไลน์ปกติคอร์สเนี้ยหลัก เก้าพัน กว่าบาทแล้วนะคะแต่วันนี้ค่ะถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะอยากที่จะเข้ามาพลิกชีวิตเหมือนอาจารย์แพตตี้แบบนี้ค่ะคลาสเรียนแบบนี้ ราคาหมูกระทะเคยกินหมูกระทะไหมคะเนี่ยค่ะกินหมูกระทะก็หมดไปแต่ว่าวิชาความรู้เนี่ยค่ะติดตัวไปนกไม่มีขนคนไม่มีความรู้ขึ้นที่สูงไม่ได้ในนี้เราจะสอนวิชา เอ ไอ วิชา TikTok วิชา Facebook ค่ะทำเงินยังไงง่ายๆบนโลกออนไลน์ตัดรูปยังไงทำคลิปวิดีโอยังไงค่ะและใครที่สนใจทักมานะคะหนึ่งร้อยคนแรกแพตตี้ให้เรียนฟรีไปเลยค่ะวันนี้นะคะสนใจอยากจะเรียนออนไลน์กับเรานะคะคุณผู้ชมสามารถไลน์มาได้ค่ะที่ ไลน์ แอท เอ เจ พี เก้าแปด ค่ะหรือโทรศัพท์มาที่ ศูนย์ หก สอง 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 สาม เก้า สี่ สอง เก้า หนึ่งร้อย คนแรกนะคะได้รับหนังสือสองเล่มนี้ไปฟรีๆเลยหนังสือสองเล่มนี้เป็นหนังสือยิงแอดแล้วก็เป็นหนังสือ TikTok ฉบับจับมือทำค่ะมีสองเล่มนี้ไว้อุ่นใจเหมือนมีอาจารย์แพตตี้ไปยืนอยู่ข้างๆเลยค่ะ